สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเราเป็นการจบรอบชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับเหมือนไม่อยากจะลงต่อแต่กำลัง confirm นะฮะยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งแดงนะครับแต่เป็นแท่งที่สูงกว่าไปนะครับก็ยังคงติดแนวเส้นจิตวิทยาที่เป็นสีแดงของเรานะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าก็ขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนก็คือเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาก็ทำเป็นรูปแบบที่อยู่กับศูนย์เนาะก็เหมือนเป็นเนินๆเล็กๆอยู่ยังไม่เคลื่อนที่ไปทางไหนเลยนะครับก็เพราะว่านะฮะตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับทีนี้เช้านี้นะฮะ แรงขายนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบๆอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับเป็นการ sideway ออกข้างซะมากกว่านะครับก็ต้องรอนะก็จะรอ action market นิดหนึ่งนะครับนะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้ก็เดินทางลงมาแล้วก็ 3 แท่งก็ประมาณ 600-700 จุดนะฮะเมื่อวานนะฮะเมื่อวานเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้ เราบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะฮะผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะฮะก็คือยังเดินทางไปกรอบนะยังเดินทางอยู่ในกรอบนะครับยังไม่เกิดการเคลื่อนที่ที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะฮะเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะฮะแบบนี้นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาก็ยังคงอยู่กับศูนย์นะฮะยังไม่สามารถเดินทางไปไหนได้นะนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับส่วนเช้านี้นะฮะตลาดนะฮะยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับทีนี้เรามาดูแรงขายบ้างนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแคบๆเท่านั้นเพราะว่าอย่างน้อยจะต้องติดเส้นสีแดงเหมือนเดิมนะครับที่เป็นแท่งจิตวิทยานะครับจะต้องรอให้เขาทะลุหรือว่าเด้งกลับก่อนนะครับกราฟถึงจะเดินทางตามรูปแบบที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงตอนนี้เดินทางมาแล้ว10แท่งก็ประมาณ 700-800 จุดนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าให้เขาเดินทางให้ชัดเจนก่อนนะครับเพราะว่าเขายังจะเกาะเส้น ยังจะเกาะเส้นสีแดงที่เป็นกลุ่มแนวจิตวิทยาทั้งกลุ่มเลยนะฮะเกือบทุกเส้นเลยนะครับก็ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การลงนะก็จะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งเพราะว่าอีกนิดเดียวก็จะถึงโซน over แล้วนะครับ นั่นก็พอจะคาดการณ์ได้ว่าหากเขาจะลงเขาจะต้องลงมาทดสอบ low เดิมของเขาสักนิดหนึ่งก่อนแล้วค่อยเดินทางนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงสร้างหลุมเล็กๆไว้ก่อนนะฮะสร้างหลุมเล็กๆไว้นิดหนึ่งนะครับส่วนเช้านี้นะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้มีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีก1ชุดแบบนี้นะครับนะฮะ เนี่ยใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสำหรับ Action Market วันนี้นะครับนะฮะสำหรับ Action Market วันนี้นะฮะก็เป็นเรื่องของนะครับ ปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1นะฮะใครเรียนไปแล้วก็พอจะจำได้นะครับตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานนะครับก็คือวันนี้จะเป็นข่าวของ Non Farm เล็กนะฮะเขาเรียก Non Farm เล็กนะฮะก็ผลการคาดการณ์นะครับคาดการณ์ว่านะครับก็ส่งผลนะฮะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่าลงแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแค่ ประจำเดือนนะฮะแล้วก็ ไม่มีอะไรมากนะฮะแบบนี้นะฮะดังนั้นนะฮะการวางแผนในการเทรดอีก 2-3 วันนะฮะอีก 2 วัน 3 วันนี้นะครับเราจะมาดูว่านะครับพรุ่งวันนี้นะครับว่า Action Market ที่เกิดนั้นนะครับจะทำให้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟอาจจะลงมาทดสอบข้างล่างก่อนถ้าเป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับอาจจะมีการย่อตัวลงได้อีกไม่เยอะแล้วหลังจากนั้นนะครับนะฮะพอ Action ออกก็น่าจะกลับขึ้นไปนะครับแบบนี้นะครับแล้วพรุ่งนี้ก็จะกลายเป็นนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับหมวดที่1แล้วก็หมวดที่2นะฮะค่อนข้างจะขัดแย้งกันนิดนึงนะครับก็คือ นโยบายและแผนนะครับตัวเลขคาดการณ์ว่ายังคงอัตราดอกเบี้ยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นะฮะตัวเลขเศรษฐกิจนะครับตัวเลขเศรษฐกิจก็จะมี non farm นะฮะตัวเลขเศรษฐกิจที่จะเป็น non farm ตอนวันศุกร์นะฮะ เป็น non farm payroll นะฮะแบบนี้นะครับก็คาดการณ์นะฮะจะเป็นผลบวกกับค่าเงินดอลลาร์นะครับดังนั้นนะฮะการวางแผนในการเทรด 2-3 วันนี้นะครับจะต้องนะฮะเผื่อเป็นกรอบกว้างนะฮะใครเรียนไปแล้วเรื่อง Money Management นะครับนะฮะกรอบกว้างดึงไปไกลๆหน่อยนะครับนะฮะการเทรดใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับเผื่อไว้สักประมาณ 5,000 จุดนะครับแต่ต้องตามระบบที่เราใช้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอาระบบอื่นนะครับนะฮะเอาระบบอื่นแล้วมาเผื่อ Money Management ที่ 5,000 จุดนะครับเราเรียนไปแล้วนะครับเรื่องการ Money Management แบบ Real Time นะครับ แบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับเสาร์นี้นะฮะเรายังมีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับเป็นเรียน เป็นฟรีนะครับคอร์สนี้คอร์สเป็นคอร์สฟรีนะครับก็เรื่องนะฮะ จิตวิทยาการเทรดของเทรดเดอร์โดยรวมนะครับที่ส่งผลนะครับทำให้พฤติกรรมของกราฟนั้นเคลื่อนที่นะครับที่ส่งผลนะมีผลทำให้พฤติกรรมของกราฟนั้นเคลื่อนที่นะครับโดยใช้การขับเคลื่อนของเทรดเดอร์หรือว่าคนกลุ่มใหญ่นั่นเองนะครับคนกลุ่มใหญ่เขาคิดแบบไหนเขาคิดยังไงนะครับแล้วกราฟจะ เดินทางไปได้แบบไหนนะครับแบบนี้ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถนะฮะทักทายมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบสวัสดีนะครับ